อ่าสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะไปตีแพ็ค JW กันนะครับ วันนี้เข้าวันนี้เนาะโอเค ได้ข่าวว่าแพ็ค JW แบบชิลมากเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ โอเค ไปดูแพ็คกันเลยดีกว่า นี่ก็จะมี สอง แพ็คนะ มีแพ็ค JW กับแพ็คการ์ดทองนะ ไปดูการ์ดทองก่อน ละกัน สำหรับแพ็คการ์ดทองก็ใช้ตัวกินพืชชนกับตัวกินพืชของ เอ ไอ นะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีปัญหาส่วนแพ็ค JW ที่เขาว่าชิล โอ้โห ชิลจริงๆด้วย โอเคเลย ชิลมาก เออ เหมือนสบายเลยอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็ลงตีเลยแพ็ค JW นี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นใช้ตัว เอ่อ ใช้ตัวอะไรดีอะ อืม เอานี่แล้วกันนะครับ สไปโน ซอรัส Gen สองละกันเนาะ ตัวแรก โอเค ตัวสองก็ สบายสบาย เอานกนี่ละกัน ตัวสามก็นกนี่ละกันเนาะ เออ ชิวดิ โอเค มา แต้มโจมตีไม่พอเราต้องชาร์จก่อนนะครับ โอเค เอ ไอ มีสองแต้มจะตีเลยเปล่า ตีมาสองเลยนะครับ เยี่ยมเลยอย่างนี้เรารู้แต้มแล้ว เดี๋ยวเราก็ขอโจมตีสองชาร์จหนึ่งเลย ไป สองแต้ม ไปนอน โอเค แพ็ค JW เปลี่ยนไป ปกติเป็นแพ็คที่ตียากมากเลยนะ แพ็ค JW มีสอง แล้วก็ตีมาหนึ่ง โอเค เออ สบายสบายเลยนะ เดี๋ยวเราก็ตีแค่ สองแต้มไป ไป นอน ไปนอน ตัวสุดท้าย ครึ่งบกครึ่งน้ำมีสี่ ก็ใช้ตัวเดียวก็จัดการได้หมดเลยเนี่ย โจมตีมาสาม นอนไหม ไม่นอนนะครับ ไม่นอน โอเคครับ ตอนนี้เรามีหกแต้มแล้วก็จัดเลย หกแต้มไป สไปโนทาชูคัตตัวเดียวก็ เหลือแหละ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ รอบแรกชิลมากเลย อือหื อ แจกเลยดีกว่าไหมแต้ม เจ ดับเบิลยู เจอแพ็คอย่างนี้ มารอบสองก็ยังชิลอยู่นะ เอ่อเดี๋ยวเราใช้ เอ่อเจ้านกทาเปนี่ละกันเนาะ แล้วก็สไปโนทาชูคัตไปตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งก็ตัวชิวๆไปเลย สบายสบาย อ่า อันนี้ละกัน โอเค โอ้โห ชอบมากแพ็ค เจ ดับเบิลยู อ่อนๆอย่างนี้ เราก็ชาร์จก่อน เอ ไอ มีสองแต้ม แล้ว โจมตีมาสองเออ อ่อนอย่างเดียวไม่พอนะมันโจมตีแบบไม่คิดอะไรด้วยนะ เราก็โจมตีสองแต้มแล้วก็ชาร์จไป ดูซิว่าจะ ใช้ตัวเดียวนี่จัดการได้หมดหรือเปล่า ตัวที่สองนะครับเจ้าแรปเตอร์ของเขามีสองตีมา ตีมาสองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการสองแต้ม แล้วก็ชาร์จเลยไปสองแต้มไป นอนไปนอน โอเคครับตัวสุดท้ายของเขามีสามแต้ม สามแต้มแล้วไม่ตีนะไม่ตีอย่างนี้ก็เสร็จนะครับจัดเลยหกแต้มไป เข้าห้าไม่เหลือ ฝับเรียบร้อย ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับแพ็ก เจ ดับเบิลยู รอบที่สองสบายหรือเลยเนี่ย โอเคไปรอบที่สามจะยังชิลอยู่ไหม โอ้โหยังชิลอยู่นะเดี๋ยวเราใช้นกทาเปนั่นแหละ แล้วก็สไปโนทาชูคัต แล้วก็ตัวชิวๆอีกหนึ่งตัว อ๋อ เอานี่แล้วกันนะครับบาริออนิก ก็ยังต้องชาร์จอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จหนึ่งแต้มก่อน ของเขามีสอง ตีไหม ไม่ตีนะรอบนี้มันไม่ตีนะเราก็ขอตีเลยแล้วกันไปสามแต้มอือหือ ดันป้องกันสองก็ยังไม่นอน เหลือติ่งหนึ่งนะครับ มันมีสองแต้มตีไหมรอบนี้ ตีมาแค่หนึ่งนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จัดสองแต้มแล้วก็ชาร์จไป โอเคไป นอน ตัวที่สองนะครับเจ้าแรปเตอร์ มีสาม และโจมตีมาสองนะครับเหลือหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราก็ต้องโจมตี สามแต้มแล้วก็ชาร์จเลยไป เขาสองแต้มก็ไม่ เหลือนะครับตีมาเผื่อแล้ว โอเคครับตัวสุดท้าย จะโจมตีเราไหม โจมตีมาแค่สามจากสี่แต้มไม่เป็นไรยังไม่นอน โอ้โหทั้งสามรอบนี้ใช้ตัวเดียวจัดการได้หมดเลยนะเนี่ยไปเลยไปนอนซะ ไป นอน จบไปแบบรวดเร็วและง่ายดายนะครับแพ็ค เจ ดับเบิลยู สัปดาห์นี้เนาะ อยากจะให้มา แบบเนี้ยเรื่อยๆขอเยอะๆหน่อย เจ็ดร้อยมาหลายสัปดาห์ติดแล้ว โอเครอบนี้ได้พันนะครับอาทิตย์นี้โอเคเลย จากอาทิตย์ก่อนๆนี่สองสาม สองสามสัปดาห์นี้ได้เจ็ดร้อยมาเนาะ โอเครอบเดียวพอ เดี๋ยวเราไปต่อกัน รับของก่อน เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกแพ็คดีกว่าเนาะแพ็คการ์ดทอง ใช้ตัวกินพืช อ่ามันสี่รอบก็ต้องทยอยจัดตัวลงนะ ก็จัดเจ้าโซโนลานี่แหละตัวแรกไปแท้งก่อน แล้วก็ อีโอแลมเบีย แล้วก็ วูโล อ่าน่าจะวูโล ไหวไหมเนี่ย ถือว่าตึงพอสมควรนะครับแพ็คนี้ โอเคมา ตัวแรกเราก็ ต้องป้องกันก่อนนะ เจ้าซาโมแอกของเขาโจมตีค่อนข้างจะสูง มีสอง ตีมาหนึ่งโอเคอย่างนี้พอรู้แต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราขอป้องกันสองต่อเลย ของเขามีสามตีมาสามไหม ไม่ตีเลยนะไม่ตีก็ขอลาก่อน ก็ขอชาร์จสามเลย เราป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จสองกลายเป็นห้ารอบนี้มันตีแล้วแหละคงตีห้าแต้มนะอย่ากักนะ โอเคมันตีมาห้าแต้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปนอนโอ้โหตัวใหญ่มาก อีโอลัมเบียเราลงสนาม ก็ต้องจัดเลยสองแต้ม แล้วก็ต้องป้องกันสามเนาะ แล้วก็ชาร์จสองไปสองแต้ม ไปนอนเจ้าสโมแอก โอเค เจ้าบัมปี้ มีสี่ แล้วก็ตีมาสี่เหลือเข้าเราแค่หนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ขอจัดการเลย แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มเหลือเฟือไปนอนบัมปี้ ตัวสุดท้าย เจ้าแองกิโลเจนสองมีสี่โจมตีมาสี่นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอวูโรเรามาลงมาแก้แค้น ใช้ท่าไม้ตาย ไปเลยครับแปดแต้ม ไป แปดแต้มไร้การป้องกันป๊าบ สะบัดหาง สะบัดตบตบ ปังเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบแรกของ แพ็คนี้เนาะ โอเค ได้ดีเอ็นม่วงห้าสิบรอบที่สอง อืมมันเก่งขึ้นหน่อยกว่าเดิมหน่อยนะ เราก็ใช้เล็บยาวเจนสองไปแทง แล้วก็ อี โอแลมเบียแล้วก็เอาวูโรอีกตัวดีไหม ต้องทยอย นะบูโรนะครับมา ต้อง บริหารจัดการดีๆนะไม่งั้นตัวไม่พอโอเคเราก็ป้องกันก่อน ของเขามีสอง โอ้โหแล้วไม่ตีเลยอ่ะ เราก็ขอชาร์จเลย โอ้มันป้องกันสองนะยังโชคดีตอนนี้มันมีสองแต้ม อย่าเพิ่งเออยังไม่ทำอะไรนะครับ เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป ป้องกันสองก็ไม่เข้านะสิ ตอนนี้มันมีสาม สามแล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะอย่างนี้เราขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าแต้มเดียว ป้องกันเต็มที่เลยสามแต้ม โอเครอบนี้มันมีสี่แต้มนะครับ ไม่ทำอะไรเฮ้ยหรือวันจะป้องกันแล้วก็ขอชาร์จสี่ป้องกันสี่ โอเค มันสูตรป้องกันนะ รอบนี้มันมีสี่ ไม่ทำอะไร เราก็ขอ ชาร์จสี่ป้องกันสี่เหมือนเดิม มันป้องกันสี่ รอบนี้ยังคงมีสี่แต้มอยู่แล้วตีไหมรอบนี้ ตีมาแล้วนะโอเคแต้มมันหมด เรายังไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราขอ เปลี่ยนตัว อีโอแลมเบียมาจัดการ พอเล็บยาวพลังโจมตีน้อยนะ แล้วก็โจมตีสามแต้ม แล้วก็ป้องกันสาม แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะไปนอนซะ โอเคครับตัวที่สองของเขา มีสี่ ไม่ทำอะไร โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้าเล็บยาวมาชาร์จต่อ ขอเปลี่ยนเล็บยาวมา แล้วก็ขอชาร์จหมดเลย สี่แต้ม มันป้องกันสี่อีกแล้ว มีสี่ โอเค รอบนี้มันตีสี่เลยนะ เล็บยาวก็นอนนะสิ แต่มันหมด อีโอลัมเบียเรากลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่งก็จัดเลย สามแต้ม น่าจะพออยู่ สามแต้ม แล้วก็ป้องกัน สาม แล้วก็ชาร์จสองไป สามแต้มไป นอนซะ ไปนอนซะ เผลอๆไม่ถึงมือเจ้าวูโลของเรานะ แต่ของเขาเป็นวูโลมาแล้ว มีสี่ คันโจมตีสี่เข้าเราแค่หนึ่งแต้ม ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้อีโอลัมเบียนั่นแหละจัดการเลย ก็ไปเลยนะครับ หกแต้มไป ไป นอน โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ในรอบที่สองของคลิป แพ็คนี้เนาะ โอเค ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงอีก ห้าสิบ รอบที่สาม เอ่อ เราก็ใช้เจ้า อพาโต อีโอลัมเบีย แล้วก็น่าจะต้อง เอ่อ ตัวนี้พลังโจมตีน้อยนะ เอาเจ้าโนโดเนี่ยแหละ อืม โอเค โนโด เอ ไอ มันเก่งขึ้นกว่ารอบสองรอบที่แล้ว อ้าว โอ้โห เหรียญหมด โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเก็บเหรียญแป๊บหนึ่งนะ เออ เหรียญหมด โอเค แหม เสียฟอร์มเลย ตังค์หมดนะครับ ไปแลก ดี เอ็น เอ อะไรประมาณเนี้ย ของทุกอย่าง ปึ๊บ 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 โอเค มา อย่างนี้เราชาร์จได้นะครับ พลังชีวิตตัวนี้ค่อนข้างจะสูง อพาโต ตอนนี้มันมีสองแต้ม แล้ว มันเปลี่ยนตัว แล้วก็โจมตีมาหนึ่ง ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องขอป้องกันหนึ่ง แล้วก็ชาร์จสองไป มันมีสอง จะตีมาสองไหม ตีมาแค่หนึ่งนะ โอเค ยังไม่เป็นไรนะครับ เราก็ขอชาร์จสี่ โจมตีหนึ่งเลย อื้อหือ มันเก็บไปชาร์จด้วย ตอนนี้มันมีสี่แต้มแล้ว ถ้าจะโจมตีขอให้โจมตีสี่โอเค มันโจมตีมาสี่นะครับ ปัง เรานอน อีโอแลมเบียเราลงสนาม ก็ต้องจัดเลย สามแต้มพอนะ ไม่พอต้องสี่แต้ม แล้วก็ขอป้องกัน สามชาร์จหนึ่งไป สี่แต้มไป นอนซะไปนอน โอเคครับ ตัวที่สองของเขา มีสี่ และโจมตีมาสี่ เข้าเราแค่หนึ่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ่อ จัดการเลยแล้วกัน สามแต้ม แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะ โอเค ตัวสุดท้ายเจ้าโนโดเหมือนกันนะครับ มีสี่ เดี๋ยวเจอโดโดของเราบ้างไม่เป็นไรโอลัมเบียไปนอนก่อน โนโดของเราลงสนาม ก็จัดเลย หกแต้มไป เต็มเต็ม ฟ้าปับปับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับในรอบที่สามของคลิปนี้เนาะ โอเค ชิล ก็ไม่ชิลเท่าไหร่นะ อ่า รอบสุดท้าย โอ้ รอบตัวแรก เลือดค่อนข้างจะเยอะ เราก็เอาตัวนี้ไปแทง แล้วก็พาราซอเจนสอง แล้วก็เซกโนไป ก็เหลือตัวเท่านี้แหละนะ ที่จะพอสู้ได้ อ่า พลังมันโจมตีมันไม่สูงนะครับ เราก็ขอชาร์จก่อนได้เลย ของเขามีสองแต้ม สองแต้มแล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ชาร์จสามเลย ป้องกันหนึ่งใช่ไหม เอาไปชาร์จหนึ่ง กลายเป็นสามแต้มแล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ชาร์จสี่ โจมตีสองไป โอ้โห มันไม่ป้องกันเลยเหรอ ตอนนี้มันมีหก มันจะตีเราไหม หกแต้ม อุ้ย มันเปลี่ยนตัว เหลือห้า เฮ้ย แล้วยังไม่ทำอะไรอีก แล้วก็ขอชาร์จสี่ โจมตีสี่ ไป เข้าสองแต้ม ไป ครึ่งหลอด มันมีเจ็ด โอ้โห มันโจมตีเราหกแน่เลย ว่าแล้วโจมตีเราหกนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค พาราซอเจนสองเราลงสนามมา เราก็ต้องจัดเลย เผื่อหนึ่งแต้ม แล้วก็ป้องกันต้องเผื่อหนึ่งแต้มด้วยนะ แล้วก็ชาร์จไป เข้าสองแต้มก็ไปนอนสิครับ โอเคครับ ตัวที่สองของเขานะ มีสี่แต้ม เฮ้ย ไม่ทำอะไรเลยเหรอ เราก็ขอชาร์จสี่ โจมตีสองไป ทีนี้มาป้องกันสอง มันมีหก หกแล้วตีไหม ตีมาห้าเอง ยังเหลือไว้ทำไมก็ไม่รู้ โอเคครับ ตัวสุดท้ายของเราลงสนามมาเจ้าเซกโนนะครับ เราก็ต้องจัดเลยสองแต้มเผื่อหนึ่ง แล้วก็ต้องป้องกันเผื่อไว้ด้วย แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มเข้าสองก็เรียบร้อย เจอหัวสะบัดของเซกโนไป ตัวสุดท้ายของเขานะครับ มีสี่ ไม่ทำอะไรไหม โอเค ไม่ทำอะไรนะครับ เราก็ใส่เลย หกแต้ม ไป เข้าสี่ไม่เหลือ ฟับ เรียบร้อยไป โอเคครับ ก็ชนะไปทั้งสี่รอบนะครับ ของแพ็คการ์ดทองนะครับ ไปลุ้นดูซิว่าจะได้ตัวไหนการ์ดทอง ได้ตัว โอเค ได้เจ้าไพโอโนชูคัตนะครับ โอเคเยี่ยมเลย อ่ารอบเดียวพอ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับแพ็ค เจ ดับเบิลยู สัปดาห์นี้นะ แพ็ค เจ ดับเบิลยู เปลี่ยนไปนะครับ แบบชิลมากเลยอ่ะ โอ้โห เหลือตัวเพียบเลย แล้วก็พี่ก็ว่างๆก็เลยไปตีแพ็คการ์ดทองนะครับ เป็นการเอากินเนื้อชนกินเนื้อไปเนาะ ก็สนุกดี โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับน้องๆ ใครที่ยังไม่มาตีแพ็ค เจ ดับเบิลยู นะ รีบมาตีด้วยนะ สัปดาห์นี้ชิลมากเลย โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ